ทำไมต้องมาติวที่นี่ด้วยเนี่ย
เรื่องของกู มึงมีหน้าที่ติวมึงก็ติวไป ทำไมกูต้องทำด้วยวะ
ก็กูจะได้รู้ไงว่าเลขมึงอยู่เลเวลไหนแล้วกูจะได้จัดตารางสอนถูก
ตารางสอนนะ
รีบทำแล้ว โห เลขมึงนี่ เลเวลต่ำมากเลยเนี่ย
ไอ้ไป
อ่ะอีดจะทำอะไรเนี่ย
อ๋อพอดีใบไม้มันหล่นครับ เลยจะปัดให้เพื่อนครับ แล้วแม่รู้ได้ไงว่าอิดอยู่นี่
เอ้า แม่มองลงมาจากระเบียงก็เห็นแล้ว แล้วนี่ เพื่อนเหรอ
ครับ
สวัสดีครับผมไปครับ
แล้วนี่มาทำอะไรกันอ่ะ
ติวหนังสือไงแม่
ฮะ ติวหนังสือถามจริง
อืม
ร้อยวันพันปีแม่ไม่เคยเห็นอิดอ่านหนังสืออะไรเลยอ่ะแล้วนี่ทำไมถึงมาติวหนังสือกับไปได้อ่ะ
คือผมตกลงกับคุณครูไว้ครับว่าทำให้อิด สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ แต่ ดูท่าจะยากเพราะว่าวิชาคณิตเนี่ยอิดอยู่แค่ม.2 เองครับ
ฮะ เอาแล้วม.3 ถึงม.6 นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ แล้วจะไปสอบกับเขาได้ยังไงอะเนี่ย มีวิธีอะไรที่จะพัฒนาสมองอิดมันได้บ้างไหมอะ
แม่
ผมดูจากศักยภาพของอิดแล้วเนี่ยต้องติวอีกเยอะเลยครับ ติวแค่วันเสาร์วันเดียวคงจะไม่พอ ต้องติวหลังเลิกเรียนด้วย
โอ้ไม่เอาอะแค่นี้ก็เยอะแล้ว
ไม่ได้ ต้องเอา เคี่ยวเยอะๆเลยนะไปแม่อนุญาต
แม่กูไม่ใช่ครู มึงไม่ต้องมาทำดีเอาหน้าเลยปะ
กูไม่ได้เอาหน้า แต่แค่มันเป็นส่วนหนึ่งฮะที่ทำให้การติวราบรื่น
แค่นั้นเหรอ
เออ
หรือเธอควรลองมาเป็นฉัน